จากปัญหาเครื่องมือประมงผิดกฎหมายค่ะทั้งโพงพางไซนั่งไซหนอนและเรื่องนี้ไม่ได้มีปัญหาเฉพาะในร่องน้ำทะเลสาบสงขลาเท่านั้นนะคะที่จังหวัดตรังก็ประสบปัญหานี้เช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าพบโป๊ะน้ำตื้นแล้วก็โพงพางปากเสืออยู่เต็มอ่าวปะเหลียนเรื่องนี้ทำให้กลุ่มประมงแบบอนุรักษ์เขากังวลนะคะว่าถ้าไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาจัดการแก้ไขเรื่องนี้อย่างจริงจังโอกาสที่สัตว์น้ำบางชนิดจะเสี่ยงสูญพันธุ์นั้นก็ยิ่งมีสูงค่ะ คุณผู้ชมคะนี่เป็นภาพที่เห็นให้ชัดเจนนะคะว่าเสาไม้ที่ปักอยู่เต็มอ่าวปะเหลียนอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังมองเห็นได้ทั้งจากระยะไกลและใกล้ในอ่าวปะเหลียนซึ่งเป็นเขตรอยต่อระหว่างเกาะสุกรบ้านหยงสตาอำเภอปะเหลียนกับอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูลบ่งบอกถึงการเข้ายึดพื้นที่อ่าวแล้วก็ใช้เครื่องมือประมงผิดกฎหมายจับสัตว์น้ำวัยอ่อนทำให้สัตว์น้ำเสี่ยงสูญพันธุ์ ชาวประมงในพื้นที่ให้ข้อมูลว่าเครื่องมือชาวประมงที่พบในอ่าวปะเหลียนเป็นของชาวประมงต่างถิ่นที่เข้ามาลักลอบจับสัตว์น้ำในพื้นที่จังหวัดตรังแล้วก็ใช้เครื่องมือที่เป็นโป๊ะน้ำตื้นเครื่องมือชนิดนี้มีการใช้อวนตาถี่มากางยึดกับแนวไม้ทำเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วก็มีช่องอยู่2ช่องค่ะเพื่อให้สัตว์น้ำลอดเข้าไปข้างในมีการตีโครงไม้หนาแน่นเพื่อให้ปลายถุงอวนยึดติดกับโครงไม้ เวลาที่สัตว์น้ำเข้าไปแล้วไม่ว่าจะเป็นปลาขนาดเล็กหรือว่าขนาดใหญ่ก็ไม่สามารถหลุดรอดออกมาได้ ส่วนเครื่องมืออีกชนิดหนึ่งก็คือพงพางปากเสือที่ใช้แกลลอนน้ำมันเป็นลอยเป็นทุ่นเหนืออยู่ผิวน้ำแล้วก็ไปยึดโยงกับสมอเรือก่อนที่จะนำอวนตาถี่ไปวางไว้ใต้น้ำลึกประมาณ10 เมตรมีปากช่องสำหรับดักจับสัตว์น้ำที่ว่ายผ่านเข้าไปเหมือนกับโพงพาง ชาวประมงแบบอนุรักษ์บอกว่าเครื่องมือประมงทั้งสองชนิดเป็นเครื่องมือแบบทำลายล้างมีผลต่อสัตว์น้ำขนาดเล็กค่ะเวลาที่ลูกปูลูกปลาหรือว่าลูกหมึกรวมทั้งสัตว์น้ำวัยอ่อนชนิดอื่นๆเข้าไปแล้วไม่สามารถหลุดรอดออกมาได้เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์แต่ว่าที่ผ่านมาไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาดำเนินการกับเครื่องมือประมงผิดกฎหมายเหล่านี้ทำให้ปัจจุบันพื้นที่อ่าวปะเหลียนเต็มไปด้วยเครื่องมือประมงผิดกฎหมายแบบนี้ ด้านประมงจังหวัดตรังบอกว่าที่ผ่านมาได้รับข้อมูลจากสมาคมชาวประมงพื้นบ้านจังหวัดตรังเครือข่ายประมงและประมงอาสาค่ะมีการส่งเจ้าหน้าที่เข้าจับกุมแต่ว่าปัญหาก็ย้อนกลับมาอีก
มีแผนที่ดำเนินงานที่ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ และที่ผ่านมาก็ได้มีผลคดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอวนรุนที่อำเภอหาดสำราญแล้วก็อวนรุนที่อำเภอกันตังนะคะ ซึ่งทางเราไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ ได้มีการประสานความ การบูรณาการงานร่วมกันกับหน่วยที่เกี่ยวข้องอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็ขอนำเรียนอีกครั้งหนึ่งว่าเราได้มีแผนในการดำเนินงานที่ชัดเจนนะคะ
ข้อมูลการกวาดล้างการใช้เครื่องมือประมงผิดกฎหมายในพื้นที่จังหวัดตรังพบว่าเคยมีการกวาดล้างมาตั้งแต่ปี 2555 ถึงปี 2558 ค่ะทำให้เครื่องมือประมงผิดกฎหมายหมดไปแล้วครั้งหนึ่งและมีการจัดสรรงบประมาณให้กับชาวประมงปรับเปลี่ยนเครื่องมือการทำประมงแต่พอเวลาผ่านไปปัญหาเดิมก็กลับมาแล้วก็เพิ่มมากขึ้นค่ะ